จ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้เรามาพ้อขนมไข่โบราณแม่นบ่จ้า ค่ะ ขนมไข่โบราณเด้อ โอ๊ย ตาแซ่บ ตาแซ่บค่ะ ตาแซ่บ ตาแซ่บหลายเพี้ย เพี้ย เออ อันแพ็กเท่าใดคะ น้อยน้อยน่ะยี่สิบ
อันนี้ ยี่สิบสามแพ็คห้าสิบค่ะ
ค่ะ แพ็กยี่สิบ สามแพ็กห้าสิบพะนะ โอ้ ค่ะ นี่เนาะ อืม เพี้ย ตากิน อันนี้แบบบ่มีหน้าแม่นบ่จ้า บ่ใส่หน้านั้น
โบราณค่ะ
อ๋อ
อันนี้
แล้ว
หน้างาหน้าผลไม้รวม
อ๋อ หน้างา หน้าผลไม้รวม
มีหลายรสให้เลือกจ้า
นี่แบบโบราณจ้ะ แล้วเป็นไอ้นี่ล่ะ สามห้าบาท
สามห้าสามกล่องร้อยค่ะ
สามห้า สามกล่องร้อยค่ะ เอฟ ซี จ้ะ ผู้ใดนั่นก็มาได้เด้อค่ะ มากินได้จ้ะ จ้ะ มากินได้ ขนม นี่ นี่ อุ้ย ตาแซ่บ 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 ขนมไข่โบราณค่ะ จ้ะ สามสิบห้าบาท สามกล่องร้อยเนาะ จ้ะ ค่ะ ขออนุญาตถ่ายแหน่เด้อจ้ะ
จ้า
ค่ะ อัน อันนี้ อ่า หมูย่างน้ำตกแม่นบ่ ไม้สิบบาทแม่นบ่
แม่นจ้า
เดี๋ยวป้าลองจักไม้ดู อืม อืม เอฟ ซี ท่านผู้ชม อืม แซ่บค่ะ อืม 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 รสชาติกำลังดี มีหยังแหน่ล่ะน่ะ อันนั้นอิหยัง
ไส้กรอกจ้า
อืม อร่อย เอฟ ซี มื้อนี้ป้าอุตส่าห์บ่กินหยังเด้อ <laughs> กะว่าทุกเที่ยมีแต่กินมาแต่บ้านแล้วก็กินนั่นกินนี่บ่ได้ มื้อนี้ก็สิกิน
จ้า
หลายไปทั่วล่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายค่ะ ค่ะ อันนี้สิเป็น อ่า จักสิบบาทได้บ่
ได้ค่ะ
ใส่หมู ใส่หมูจ้ะ
ค่ะ ถ้าเอาในกระทะรอแป๊บหนึ่งนะคะรอน้ำแห้งจ้ะ
บ่ บ่ป้าบ่รอดอกป้า
เอานี่เลยบ่ค่ะ
จ้ะ กินง่ายๆเลย จ้ะ สิกินโซ เอฟ ซี เพิ่น
<laughs> อ่า
ถุงไว้ถุงไว้ค่ะ เอฟ ซี ท่านผู้ชมนี่เด้อ อันนี้เป็น
<laughs> ซาลาเปาทอดน้ำค่ะ
ซาลาเปา ซาลาเปาทอดน้ำเด้อ ใส่หมูสับ อืม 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 แซ่บแซ่บ เอฟ ซี แซ่บ อืม อืม อันนี้เพิ่นกำลังดงอยู่ อืม พอกินใหม่ๆจั่งซี้นี่อร่อยแซ่บ
อ่าแป้งมันนุ่มจ้ะ
อืม อืม ทุกทีป้ามีแต่กินมื้ออื่น
ถ้ามันอุ่นๆ <laughs>
แบบลดความอ้วนน่ะนะ
ซาลาเปาทอดน้ำไหมคะ เดี๋ยวเอานี้ลง
น่ากินค่ะ ซาลาเปาทอดน้ำ ค่ะ คลิปนี้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ